สนับสนุนรายการโดยหนังสือ Return of the King The AIG Story พาวิกฤตกลับมาผงาด 40 ปีแห่งความยิ่งใหญ่ของบริษัทประกันภัยเบอร์หนึ่งของโลก หาซื้อได้ที่ C1 B2S และ 9 In
นี่ไงเห็นปะ
นายจะพาพี่มาช็อปแบบนี้หรอดีเหมือนกันนะอยากได้แบบของจุกจิกจุกจิกถูกดี
ก็ ถูกก็10-20 บาทอะไรอย่างนี้
เออก็เอาดิ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนเดี๋ยวบอกให้ฟังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการแปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ
แปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ
วันนี้ค่ะใช่เราจะพามาช้อปปิ้งค่ะแต่ว่าไม่ใช่ร้าน10
อืม
บาท 20 บาทร้านนี้ค่ะเป็นอีกร้านหนึ่งชื่อว่าร้านลุงเคนจิร้านแบบนี้เนี่ยบอกว่าแปลกแล้วใช่ป่ะแต่
อ่ะ
ก็มีอยู่แล้วหลายสาขาถูกไหม
แต่พี่เคยเห็นแล้วใช่ อืม
ใช่แล้วที่นี่ค่ะตลาดพระปิ่นสามเนี่ย
อืม
มีอยู่หลายร้านที่น่าสนใจแต่ขออนุญาตวันนี้พาไปร้านที่ แปลก
จริงเหรอ
เขาเอาของจากประเทศญี่ปุ่นมาขาย
จริงเหรอ
แต่อยู่ภายในตลาดแบบนี้
แล้วแพงไหมอะ
ไม่แพงด้วย
ไปเถอะ
ไปไปเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
กดตังค์ยัง
กดแล้วหลายบาทด้วย คือคิดว่าพามาเที่ยวไม่ได้ทำงานว่างั้นตลอด
แนนสวยไหม
นี่นานปล่อยนานมากแล้วประมาณแบบ15 นาทียังจะหันจะสวยไหมนี่กล้อง record แล้วพี่
จริงเหรอ
ทำงาน
เอาแล้วเหรอ <laughs> ก็มันเพลินนะแนนมันมีเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเต็มเลยนะ
ไม่ใช่คือยังไงอ่ะก็ต้องให้พี่บิวอะค่ะได้ช้อปปิ้งอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าเราต้องทำงานก่อนถูกไหมคะพี่บิวขา
อืม ถูกค่ะแต่มันตื่นเต้นไง
แล้วเนี่ยแขกรับเชิญก็ยืนรอเราเมื่อกี้เดินมาถามว่าคุณแนนครับพร้อมหรือยังครับตอบไม่ถูกแล้วระหว่างที่พิธีกรอีกคนก็เดินไปเดินมา
อ๋อเหรอคะ อ๋อเหรอคะ
ขอยัง
เออค่ะ
เดี๋ยวให้ช็อปนี่เห็นยังแขกเดินมาแล้ว
เออ แขกมาแล้วเฮ้ยโอเค
โอเคยัง คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราย้ายไปพูดคุยกับแขกดีกว่าว่าร้านเนี้ยความเป็นมาเป็นอย่างไรบ้างแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้เจอลุงเคนจิ
ลุงคันจิไม่มาอ่า
แต่ว่าเราได้เจอกับคนที่เป็นคนดูแลร้านเลยเป็นหุ้นส่วนหลักที่นี่นะคะพร้อมแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ พร้อมค่ะ
อ้อมมาเลยค่ะเชิญค่ะไปค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะนี่คุณสานิตนะคะเรียก
ค่ะ
ครับผม
ว่าวันนี้เนี่ยให้เกียรติกับทางเรามากเพราะว่าคนเต็มร้านเลยแต่ว่าเราต้องขออนุ่ญาตใช้พื้นที่ร้านเนี่ยในการพูดคุยสักเล็กน้อย
ค่ะ ใช อืม
อยากทราบจริงๆนี่ไม่ใช่ลุงเคนจินะบางคนเข้าใจผิดเพราะว่าหน้าตาดูญี่ปุ่นเหมือนกัน
ใช่เห็นลุงคันจิยืนทำท่าอย่างนี้อยู่ในรูปน่ารัก
ครับ
นะคะอยู่ในรูปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไปญี่ปุ่นอยู่
ไงเออ
ครับ
เขาไปทำอะไรอะคะ
ก็ลุงเคนจิก็หาสินค้ามาขาย
อืม
อ๋อเป็นฝ่ายแบบจัดซื้อ
ครับ ฝ่ายจัดซื้อ
อืม
อยู่ฝ่ายจัดซื้อนี่ฝ่ายบริหารก็ดูแลหน้าร้าน
ใช่ ครับผมใช่ฮะ
ที่นี่ตลาดอะไรนะตลาดอะไรสานะปิ่นพระปิ่นสาม
ตลาดพระปิ่นสาม
ครับ
ลืมเลยพระปิ่นสามที่นี่เนี่ยข้างนอกเนี่ยเป็นตลาดสดด้วยเป็นตลาดสินค้ามากมายแต่ตรงร้านลุงเคนจิเนี่ยเด่นมากเพราะว่าใหญ่แล้วก็ยาวมีสินค้าต่างๆมากมายเดินเข้ามาข้างในมีแต่สินค้าประเภทที่ว่าเหมือนอยู่ญี่ปุ่นน่ะใช่ไหมนี่
อืม ตลาดสดค่ะ อ่า
ใช่ครับ
เป็นสินค้าญี่ปุ่นแท้ปะคะ
ญี่ปุ่นโดยตรงครับ
อืม
มาจากโตเกียวโอซาก้าทุกชิ้นฮะทุกชิ้นก็มีของจีนบ้างนิดหน่อยเปอร์เซ็นต์
แท้ทุกชิ้น
อ่า
เดียว
ที่บิวเดินเดิน
เปอร์เซ็นต์เดียว
แต่ก็คุณภาพดี
ดูนี่ มีทุกอย่างเลยนะจาน
<laughs>
ช้อนแบบว่าเป็นแก้วน่ารักน่ารักของจุกจิกอ่ะใครชอบของจุกจิกจุกจิกนี่ต้องเข้ามาแล้วจะเตลิดอ่ะ
ครับ
ราคาเป็นไงอ่ะถูกมาก ของแท้
ครับ
โตเกียวโอซาก้า
ครับ
กว่าจะมาเมืองไทยก็ต้องเสียค่าขนผ่านคอนเทนเนอ
ค่ะ
<laughs> ใช่ใช่
ร์มาอีก ทำไมถึงขายได้ในราคาถูกแบบนี้อะคะ
ก็ที่สินค้าจากที่นู่นเนี่ยมันไม่แพงมาก
อ่า
นะครับก็คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่สะสมของ
อืม
มีของบางอย่างที่เก็บมานานเป็น10ปี15ปีเนี่ย
ค่ะ
ก็อยู่ในเมืองไทยคนญี่ปุ่น มาดูเนี่ยนะครับก็มาซื้อกลับไปนะครับ
ค่ะ เอามาซื้อกลับไปด้วย
เพราะว่าเป็นของสะสมเขา
อืม
อันนี้คนญี่ปุ่นรุ่นใหม่เขาไม่เก็บของเลยเขาจะทิ้งหมด
อ๋อ
อืม
มันที่นู่นก็จะมีบริษัท ที่รับขนของ
แล้วจัดการเรื่องพวกนี้
ค่ะ
ใช่ครับก็ไปขนของไปเก็บไว้เป็นโกดังเลยแล้วเราก็ไปเลือกซื้อเอา
อ๋อโอเคแปลว่าสินค้าเนี่ยเป็นของที่ใช้แล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้นานหรือว่าอาจจะแบบ
อืม อืม แต่สภาพดีมากนะ
ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เพราะว่ามีของใหม่
อ่า
ใช่ใช่
ค่ะ
แบบนั้น
ใช่ครับ
ก็เอาเข้าไปในโกดังระบบการจัดการของญี่ปุ่นเขาเนี่ยเสร็จแล้วพวกเราก็ไปเลือกซื้อมา
อืม
ครับ
นำเข้าสู่เมืองไทย
อืม
ใช่ครับ
เห็นบอกว่ามาทีเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยเหรอคะ
ครับตู้40ฟุตนะครับ
โอ้ใหญ่มาก
มาหนึ่งตู้เนี่ยก็ใส่ที่ร้านเนี่ยได้เต็มพอดี
โอ
ห้นึ่งตู้เต็มร้านนี้ร้านนี้กว้างนะคุณผู้ชม
เต็มพอดี ครับ
ค่ะ
ครับ
แบ่งเป็น3ส่วนด้วยส่วนที่ไปลากคุณบิวมาเนี่ยเป็นโซนเสื้อผ้า
ครับ
อืม
เสื้อผ้าได้เยอะไหมคะรับมา
เสื้อผ้าก็เรา ไม่อยากได้นะแต่ที่นู่นเนี่ยมันเลือกไม่ได้เนื่องจาก
อืม
อืม
ค่าแรงงานคนเลือกเนี่ยแพงมากวันหนึ่งค่าแรงงานคนเลือกเนี่ยถ้าเราไม่เอาเสื้อผ้านะฮะโยนออกเนี่ยคนหนึ่งเนี่ย4,000 บาทต่อวัน มันก็เลยต้องติดมาบ้าง
อืม
ตรงจุดนี้นี่เรียกว่าเป็นของจุกจิกของสะสมของใช้ในบ้านรวมกันเยอะแยะมากมายตรงนี้เช่นกันใช่ไหมคะนำเข้ามาเพราะว่าแบบบางทีเขาอาจจะไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าเป็นของที่ยังดูดีมีสภาพดีอยู่เอามาขาย
ค่ะ
เรียนว่าของเก่าจริงๆเนี่ยนะครับมันมีอยู่ประมาณสัก 30%นอกนั้นก็เป็นของเก่าเก็บซึ่งไม่ได้ใช้
อืม เก่าเก็บ
ไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อมีคุณค่าเนาะ
อืมเพราะว่าที่ดูดูอยู่มันยัง
เสื้อผ้าที่เห็นเนี่ยโทษนะ
ค่ะ
ของใหม่
ฮะเสื้อผ้าที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นเสื้อผ้าใหม่ก็เยอะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยไม่มีสต็อกนะครับคือขายไม่ได้เนี่ยก็ลุสต็อกเลย เลิกเลย
อ๋อคืออาจจะแบบว่าไม่ได้ทรงไม่เซลล์แบบตามตลาด
ไม่มี
ใช่
นัดเหมือน
ไม่มี
อย่างเรา
เรา
หมด
ไอ้ที่มีอย่างนั้น
อืม
หมดฤดูกาลหรือ ดูแล้วไม่ทันสมัยของ
อืม
เออ
เขานะครับเขาจะโละเลย
โละเลย โอ้โห นี่ก็ดีของเราสิ
มากกว่านั้นอีกคุณผู้ชมค่ะรู้ไหมว่าที่นี่มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยเฟอร์นิเจอร์เนี่ยแอบเดินไปดูแล้วพี่บิวไม่ได้เดินไปดูโซนนั้นแอบแวะไปดูมาใหม่แล้วก็ดูดีมากแต่เห็นเขียนราคาแปะเนี่ยถูกแล้วก็ส่วนใหญ่มีคำว่าจองแล้วโอ้โหดูแล้วแบบคือมาลงทีนึงเห็นบอกว่าบางทีคนเหมาตู้เลยอะคะ
ค่ะ ยังมีด้วยเหรอ
ครับเฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยประมาณ10วันก็จะหมดแหละ
อืม
อ๋อ
นะครับเพราะว่า สวยงาม
อืม
ค่ะ
สวยงามแล้วก็ราคาไม่แพง
ค่ะ
เดี๋ยวพาพี่บิวไปดูดีกว่ายังไม่ได้ดูโซนเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม
โอ้ยอยากดูเฟอร์นิเจอร์ อะยัง
ขออนุญาตย้ายไปโซนเฟอร์นิเจอร์นะคะแล้วก็พูด
ค่ะ
เชิญฮะ
คุยสักเล็กน้อยเดี๋ยวจะปล่อยให้เราโล่งๆแล้วเพราะว่าเริ่มมีคนเดินเข้ามา
เนี่ยลูกค้าเยอะมาก
ครับ
เสียดายเสียลูกค้าแทนนะคะ
ครับผมครับผม
ไปโซนนู้นนะคะค่ะ
เชิญฮะเชิญฮะ
ได้เข้ามาโซนเฟอร์นิเจอร์แล้วแล้วก็มานั่งในตรงเฟอร์นิเจอร์ที่เขาขายด้วย
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยตอนแรกอะแนนนี่มานั่งจัดนะเนี่ย
แล้วก็ แล้ว เอาแนนมาจัดไว้เหรอ
ก็ใช่ไงอยากให้คุณผู้ชมเห็นว่าที่นี่เนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์หลากหลายมากตั้งแต่ตู้
อืม
เตียงโต๊ะโอ้มันเยอะไปหมดอะคุณผู้ชมชั้นวางของอะไรมากมาย
คือเล็งไว้หลายอันแล้วแต่ก็โดนแปะจองไว้แล้วจริงๆค่ะ
คือมาลงของนั้นถามมันได้ไหมคะแบบจองกันเยอะขนาดนี้นี่คือวางไว้หลายวันแล้วหรือว่าเพิ่งวางไม่นานก็มีคนจองแล้ว
คือของมาหนึ่งตู้เนี่ยนะครับเฟอร์นิเจอร์จะขายหมดภายใน10วัน
อืม
ทั้งตู้อะนะคะที่มาวางอะนะ
ใช่ครับก็ประมาณ 60-70 ตู้นะฮะ60-70 ตัวเนี่ย
อืม
ทั้งโต๊ะเก้าอี้เตียงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ประมาณ 70-80 ตัวที่สวยๆเนี่ยแป๊บเดียวฮะประมาณ3วันก็หมดแล้ว
ค่ะ
อืม
ของมันยังดีอยู่เลยทำไมคนญี่ปุ่นก็ถึงไม่เอาแล้วล่ะคะเพราะอะไรอะ
เขา ไม่เก็บของเวลาเขาย้ายบ้านเนี่ยเขาทิ้งของหมดเลย
เหรอคะ
แล้วก็ให้จ้างบริษัทมาเก็บ
อ๋อ
เอามาถึงให้ย้ายของทีนึงอย่างเราก็จะต้องเห็นรถกระบะเมืองไทยเนอะจะต้องแบก
อ่ะ เต็มเต็ม
ตู้โต๊ะ10 กว่าปีแล้วก็ยังใช้
ครับ
อ่าใช
อยู่
่
เพราะว่าค่าขนเนี่ยแพงกว่าค่าของเนี่ย
โอเคอ๋อที่ญี่ปุ่นนี่คือค่าขนของมันแพงกว่าค่าซื้อของใหม่
อ๋อ
ใช่ฮะใช่
ก็เลยทิ้งไว้เลย
อย่างเราเนี่ยของมันแพงกว่าค่าขนอ่ะมันถูกกว่าถูกไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าแบบของที่ได้เนี่ยเป็นของที่มีคุณภาพดีไม่ใช่ของที่เอามาแบบว่ามาโปะมาแปะกาวอะไรนะของดีของที่นู่นแหละแต่ว่าเอามาให้ที่ไทยเอามาให้ที่ไทยเนี่ย
อ่าอ่าใช่
ครับ
มันก็สภาพ ยังเจ๋งอยู่เลยอ่ะ
ใช่
ราคาบอกเลยคุณผู้ชม อย่างโต๊ะตัวเนี้ยแบบสภาพดีมากเป็นหลักพัน มันไม่สูงเลยอ่ะ
อืม
แต่ว่ามีคนเอาแล้วไม่อยากพูดไง
ใช่
พูดราคาไปคุณผู้ชมมาก็ไม่เจอแล้วล่ะ
ใช่มีหลายอย่างเลยที่มองอยู่มันมีดูงานเป็นงานเก่าเก็บอย่างนี้เมื่อกี้ถาม
เสียใจซะเปล่า
ครับ
พี่สานิต
ๆอืม
ก็มีคนจองแล้วค่ะสวยด้วยอ่ะ
โอ้โหส่วนใหญ่ลูกค้าขาประจำมั้งคะเนี่ย
ต้องรีบไงคือต้องรีบมา
ประจำบางทีเอาไปลงไลน์ไว้นะครับลงวันเนี้ยพรุ่งนี้ลูกค้ามาปรากฏว่ามันขายไปแล้วว่าเอาเขาบอกขายไปแล้วมันลงทำไมเขาบอกเมื่อวานก็ยังลง
อ๋อ อุ้ย <laughs>
นี่แหละค่ะความขายดิบขายดีของที่นี่นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าของเขาดีแล้วก็ราคาถูกด้วย เมื่อก่อนนี้เนี่ยเคยมีร้านร้านหนึ่งที่ดิฉันเคยมีโอกาสได้ไป
อืม
เขาเอาเฟอร์นิเจอร์มือสองของญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
มาขายเหมือนกัน แต่วิธีการวางไม่ใช่แบบนี้ คือเขาก็วางรวมรวมรวมมีของเนี่ยเขาก็ยัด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 ใส่ แต่มันก็เป็นวิธีหนึ่งของเขานะ
อืม
ซึ่งเขาขายดีเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ที่นี่คือจัดเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเลยอะ
ครับจัดทุกอย่างเพราะว่าราคาเราจะติดให้ชัดเจน
อืม
คือคนทุกระดับเขาซื้อได้ไงครับ
อือฮึ
ตลาดก็กว้างขึ้น ที่บางทีเนี่ยคนมาซื้อแล้วไม่รู้ราคาเท่าไหร่กลัวจะแพงก็เลยไม่กล้าเข้ามาครับ
อืมอ่าไม่กล้าถาม
อ๋อ
แล้วมันดูไม่สะอาดด้วยครับ
ค่ะ
ก็คือคนที่อาจจะมีกำลังซื้อไม่มาก ก็ซื้อได้เพราะว่าเห็นแล้วว่าราคาเนี่ย20-30 บางอย่างก็เดินเข้ามาซื้อได้
อ่าใช่
คนที่เขารู้สึกว่ารักสะอาดหน่อยนึงอยากจะมาเดินสบายๆใจก็เข้ามาเดินได้เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้จัดวางแบบนี้มากี่ปีนะคะ ที่ทำวิธีแบบเนี้ย
ก็ได้ประมาณปีครึ่ง
ตอนนี้ปี
อืม
นะครับครับผม
ครึ่งเอ๊ะแต่ลุงเคนจิเมื่อกี้คุยกับนายบอกว่ามาอยู่เมืองไทยเป็น10 ปีแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ลุงเคนจิเนี่ยทำมาทุกอย่างนะครับทำ
อืม
คอมพิวเตอร์มือสอง
ค่ะ อ่าฮะ
ทำสินค้าญี่ปุ่นมือสองเนี่ยมาหลายอย่างแล้ว
อ่าฮะ
อืม
ครับผม ก็พอเริ่มไม่ดีก็ทำอย่างอื่นเปลี่ยนทำแต่ก็อยากอยู่เมืองไทยนะครับ
ค่ะ
อืม
ญาติที่ญี่ปุ่นก็ไม่มีแล้ว
อ๋อ <laughs> ลุงกันจิกลับมาอยู่เมืองไทยเร็ว
อ๋อ ตอนนี้คือรักเมืองไทยแต่ว่าที่ต้องกลับไปญี่ปุ่นคือต้องเป็น
<laughs> ค่ะ
ไปหาของใช่ครับ
ฝ่ายจัดซื้อไง
อืม
ใช่ครับ
ก็คือต้องไปเดินดูของว่าเอาที่ไหนมาดีของที่ไหนดีบ้างเพราะที่นู่นคงจะมีวิธีการคือรับสินค้าเป็นล็อตๆมาเหมือนกันแล้วก็ลงเรือมา
อ่า ค่ะ
ครับ
เออ
ลุงเคนจิก็ลงมาในตู้ด้วยหรือเปล่า
เอาแอบมาในตู้
นะคะก็แนะนำกันไว้ค่ะร้านนี้คุณผู้ชมค่ะอยากให้มากันเพราะว่าราคาเนี่ยมันถูกถูกแต่ของคุณภาพดีๆทั้งนั้นเลย
<laughs> ค่ะ อืม ใช่เลย
มีบางคนเนี่ยดิฉันว่านะเดินมาไม่ใช่แค่อยากแค่จะมาซื้อหรอกอยากทำแบบนี้เหมือนกัน
อ่ะ
มีคนแอบมาถามไหมคะว่าแบบทำยังไงอะไรยังไงมาถามวิธีการกันบ้างไหม
มีครับมีแอบมาถ่ายรูปมีอะไรต่างๆนะครับเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
อืม
เพราะว่าธุรกิจมันคนละส่วนคนละด้านกันครับ
อือหือถ้าจะมีแบบสาขาอื่นเป็นแฟรนไชส์หรือว่าจะทำเป็นลุงเคนจิสาขาสองอะไรมีหวังในอนาคตไหมคะ
คือเราขายเป็นตู้คอนเทนเนอร์ไปอยู่แล้วขณะนี้นะครับแล้วก็มีคนที่มารับจากร้านเราไปขาย
อืม อืม
<coughs> แล้วก็มีขอใช้ชื่อเรา
อือหือ
อืม
อ้าว
ในอนาคตก็มีใช่ครับทำอยู่
เหรอ อ๋อสินค้าตอนนี้เอาง่ายๆว่าอาจจะไม่มี สาขาเพิ่มหรอกของตัวเองเนี่ยเพราะว่าสินค้าที่มีอยู่เนี่ยบางทีมาก็หมดตู้บางทีมาหมดตู้ไม่มีจะวางขายอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
แต่ชื่อลุงเคนจิอาจจะได้เห็น
ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับคือ <coughs> คนรวยเนี่ยเขาซื้อเป็นตู้ไปขาย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคนที่มีเงินน้อยหน่อยเนี่ยเขาก็จะมาเลือกเอาไปขายก็เหมือนกับเปิดร้านเป็นห้องเล็กๆในตลาด
อ่า ค่ะ อ่า
เหมือนที่เปิดในศูนย์การค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีของไปแล้วก็ไปขายเหมือนกัน
อ่าฮะ
อืม
ก็ใช้ชื่อเราก็ได้เราก็มาคุยกันนะครับ
ค่ะ
อ๋อจริงจริงเหรอคะอย่างนี้ถ้าสมมติมีคุณผู้ชมดูรายการอยู่อยากทำธุรกิจแบบนี้เข้ามาคุยแล้วก็รับสินค้าที่เนี่ยไปขายในทะเลของตัวเองใช้ชื่อลุงเคนจิ
อืม
ได้ครับได้ครับ
โอ้อนุญาตด้วยคุณผู้ชม
อนุญาตฮะ
คือไม่ใช่วันนี้มาไม่ใช่แค่ว่าคุณจะได้มาร้านนี้ตามที่เราแนะนำแล้วนะอาจจะได้ธุรกิจไป
อ่า ใช่ก็มาขอซื้อเขาไปเลยตู้หนึ่งแล้วก็ใช้ชื่อลุงเคนจิได้สบาย
อย่างนี้ต้องจ่ายค่าชื่อด้วยไหมคะที่คิดไว้อะ
ครับ ก็ต้องซื้อของผมสิ
อ่า
อ๋อ แค่ซื้อของเขาในปริมาณที่มันโอเคเนี่ยอนาคตจะเป็นแบบคุณจะมีชื่อร้านลุงเคน
<laughs> ครับ
ลุงเคน
จิ
ครับ
จิ
แบบนั้นนะคะเดี๋ยวรอดูกันค่ะว่าอนาคตเป็นอย่างไรบ้างแค่ปีครึ่งเนี่ยลุงเคนจิมาถูกทางแล้วเชื่อว่าไม่ต้อง
ครับผม
ใช่ค่ะ
ปรับไปเป็นอาชีพอื่นแล้วคราวนี้10 กว่าปีของลุงเคนจิที่เมืองไทยก็จะเรียกว่าเจอสิ่งที่มันใช่สำหรับตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นลุงเคนจิรีบกลับมานะคะของล็อตหน้าเนี่ยเราจะไม่มาแบบทำรายการแล้ววันนี้มาของน้อยมากเขาแอบสารภาพกับเราบอกว่าแอบปล่อยของมาเยอะเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ กลับมาอยู่นะคะ ค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
ก่อนเรามาเสียดายมากเลยเนี่ยแต่ตอนนี้ ปล่อยให้ทุกคนทำงานแล้วเราสองคนไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
อืม รอเวลานี้อยู่เนี่ยนั่งคิดอยู่เลยว่าจะเอาไหนไหนไหน
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้เกียรติทางรายการ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะแนะนำร้าน
ต้องฝากขอบคุณลุงเคน
สวัสดีครับ
นะคะ
จิด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ฝากขอบคุณลุงเคนจิด้วยที่
น เออที่หา
ครับผม
ให้พวกเราเนี่ย
ของดีๆ มาให้เรา
มาได้เจอของดีๆแบบนี้
ใช่
ครับผม
นะคะ เดี๋ยวก่อนปิดรายการคุณผู้ชมค่ะแนะนำนิดนึงนะคะแนะนำเส้นทางการเดินทางมาหน่อยบางคนมาไม่เป็นตรงนี้เป็นตลาดพระปิ่น3ใช่
อืม
ใช่ครับอยู่ตลาดพระปิ่นสาม
ไหม เดินทางมายังไงอะคะ
เดินทางมาถนนกาญจนาภิเษกนะครับถ้าหันหน้าออกไปสุพรรณเนี่ย
อืม
อืม
ตลาดพระปิ่นสามถึงก่อนบางใหญ่2 กิโล
อือฮึ
อยู่ตรงข้ามปั๊มซัสโก้ฮะ
อืม
อือฮึ
ข้างหน้ามีวิหารเพราะเจ้าของตลาดเขานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม
อ๋
ครับเขาสร้างไว้สวย
อุ้ยสวยสวย
อ
มากสวยงามมาก
อ่าฮะมาไหว้อะไรก็ได้นะ
ครับผมไหว้ทำบุญทุกวันพระเข้าไปสวดมนต์กับเขาทุกวันพระ
อ่าฮะ โอเค
นะครับ
พอเจอจุดนั้นปุ๊บคุณผู้ชมเดี๋ยวบอกต่อให้นะเมื่อกี้ดูอยู่ก็คือตรงเข้ามานะคะฝั่งขวามือคุณเห็นธนาคารกรุงไทย
กรุง
ค่ะ
นะคะ
ไทยครับ
คุณก็เดินข้ามมาจะเจอตลาดตรง
ทะลุ
ครับผม
นี้มีของขายอยู่มากมาย
ตลาดมาเลย
ครับผม
คุณเดินทะลุตลาดนะมาสุดทางเจอร้านชื่อว่าลุงเคนจิใหญ่ๆลุงเคนจิใส่แว่นเป็นรูปภาพหน้ายิ้มแป้นบางวันอาจจะเจอตัวจริงก็ได้เสียดายเราไม่เจอนะคะเอาวันนี้เรา
ค่ะ ยืนงี้ <laughs> ค่ะ
ครับผม
ขอลาไปก่อนแต่เราสองคนเนี่ยไปช้อปปิ้งปิดท้ายนะคะเดี๋ยวเขา
ขอช็อปต่อนะ
ครับผม
ปิดรายการได้ไหมอ่ะขออนุญาตนะคะขอบพระคุณแขก
อืม
เชิญครับ
ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ไป
ะ
สวัสดีครับ
กันเลยค่ะ กล่องข้าวอ่ะ นี่กล่องข้าวเหมือนแบบ ที่เราเห็นในหนังอ่ะดูราคา100 บาทเหรอเมื่อกี้เห็น100 บาทเหรอ100 เดียวเองเหรอคุณผู้ชมสิ ถูกมาก
น่ารัก20 บาทเองอ่ะ ช่วยน้ำจิ้มอ่ะ อันนี้เอานี้นี่ มีรองเท้าเกียร์ด้วยของสาวญี่ปุ่นแท้ๆ น่ารัก ใส่ไม่ได้
What does it mean? Don't understand. แล้วเล่นนะคะหนูเปล่านะพูดเล่นพูดเล่นซื้อจริงซื้อจริงไม่ขโมยค่ะเขาบอกขอบคุณคนไทยที่ไม่ขโมยไงถ้าแอบเป็นฝรั่งเลยแล้วกันนะ
แนนได้ข่าวว่าตะกร้าเปลี่ยนไปนะ ตะกร้าน่ะ
ไม่มันหลายอย่างไงก็นี่ก็เดี๋ยวจะไปเชียงใหม่ก็มีเสื้อกันห้นาวเดี๋ยวจะหนาวแล้วคุณผู้ชมที่เนี่ยเสื้อกันหนาวเยอะมากเลย
โอ ย อะไรอ่ะ
<laughs>
แก้วกินกาแฟแก้วใหญ่จัง
แก้ วน้ำกินกาแฟแล้วใส่แล้วก็ได้
โอ้
เห็นลายมันสวยดี
อ๋อ
ไม่ได้ซื้อมาขอลายครับ
เอาไปใส่ตู้เย็นใส่น้ำแล้วแช่ตู้เย็นอย่างแข็งนะ
แล้วเป็นวุ้นๆนั่นแหละ
โอเค
คุณผู้ชมค่ะนี่แค่แบบ
ค่ะ
คือใช้เวลาไม่นานได้ของเยอะขนาดนี้แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่เห็นในตอนนี้เนี่ยของอ่ะหายไปแล้วหนึ่งตู้เพราะมีคนเหมาไป
อืม ค่ะ ใช่
จริงๆแล้วถ้าคุณมาโดยแบบเวลาปกติเนี่ยโดยเฉพาะสิ้นเดือนมั้งเห็นเขาบอกนะก็
อืม
จะเห็นของแบบลั่นอะ
ของเยอะกว่านี้
ลั่นแปลว่าอะไรลั่นแปลว่าเยอะมาก
ลั่นว่าแน่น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 
ลั่นแปลว่าแน่นอีกลั่นแปลว่าของเยอะมากคุณผู้ชมนะคะก็มากันเนี่ยที่นี่บอกเส้นทางเดินทางไปแล้วเนาะ
ค่ะ อืม
ปิดรายการดีกว่านะคะเพราะว่าหนักมากไม่ไหวแล้ว
โอเค ก็ในส่วนของรายการนะคะก็อย่าลืมเข้ามากด
เหนื่อย
facebook.com/ แปลกใหม่ใหญ่ดัง แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ manager.co.th แล้วตอนนี้ของเราดูได้ทางช่อง True 71 แล้วด้วยนะคะ
48 ด้วยนะคะทั้ง 48 41 ซุปเปอร์บันเทิงนะคะก็ติดตามพวกเรา2คนได้ค่ะพาไปหลายที่ที่รายการเรายาวขึ้นบอกคุณผู้ชมแล้วว่าต้องขออนุญาตจริงๆเพราะว่าพอปรับขึ้นทีวีแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของเวลา
48 ด้วย ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
on air ก็อย่าเพิ่งเบื่อหน้าพวกเรานะ
่ อืม
เพราะว่ากว่าจะสรรหาแต่ละเทปแต่ละรายการมาฝากคุณผู้ชมได้เนี่ยมันก็ใช่ง่ายเหมือนกันนะแนะนำติชมได้ค่ะผ่านทาง Facebook ของเราไง
ค่ะ ค่ะ
Facebook slash แปลกใหม่ใหญ่ดังนะคะถ้ามีคนพูดเยอะๆว่าเอารายการสั้นๆเนี่ยเอาเสนอผู้ใหญ่ไงผู้ใหญ่จะได้รู้ไงว่าสั้นๆสนุกกว่าใช่ปะล่ะอะไรเงี้ย
ดังดังดัง <laughs> โอเค นี่เก็บกด
เก็บกดนะคะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ นี่ก็เงินตัวเองนะคุณผู้ชมไม่ได้ใช้เงินกองเลยนะไม่มี
โอ้โหเก็บกดเยอะไปไป
<laughs>